ดีงับทุกคนวันนี้เรา มาเล่นเกมซากุระอันนี้เราเข้าครั้งแรกเลยนะไม่มีเข้าก่อนหรืออะไรเลยนะทุกคนแล้วเราก็จะมาแต่งตัวกันกดกดสิกดสิอันนี้คือเรามาพากย์คำนะทุกคนเพราะเสียงในคลิปมันแบบ ตะกุกตะกากอะมันแบบเสียงเกมอะทุกคนโอเคอันนี้เรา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 กดเออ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 เข้ามาแล้วนะทุกคนเออแล้วเราก็จะตั้งเปลี่ยนหน้าบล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 าทุกคนอ่าเมื่อก่อนเราชอบใช้หน้านี้มากนะทุกคนเราก็เลยจะใช้หน้านี้ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น Skibidi แล้วกันนะทุกคน Skibidi น่ารักที่สุดเลยนะเออ เราจะเปลี่ยนชื่อเป็นฮานินะเพราะว่าเราชอบนิวจินมากแล้วเราก็เออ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 เป็นฮานินะทุกคนเราก็เลยจะเปลี่ยนชื่อเป็นฮานิฮะโอเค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 เนี่ยนิวจินน่ารักกว่าจริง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 นิวจินน่ารักที่สุดนะ เราจะตั้งชื่อเป็นเวนเรานะคือฮานินะทุกคน โอเคแล้วเราก็จะเป็นแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนชุดเป็นในเพลงดิโต้ทุกคนไอ้ที่แบบใส่ชุดนักเรียนสีน้ำตาลนะทุกคนแล้วก็หาชุดนักเรียนที่เปลี่ยนสีให้ได้เรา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 ปลดล็อกอยู่นะทุกคน โอเคนะเรา เรามาเล่นซากุระในรอบหลายปีกันก็อาจจะช้าหน่อยนะทุกคน เราพูดติดการทำคลิปแบบเราเราไม่ได้แบบหยุดขั้นเลยนะทุกคนเราไม่รู้ เอาเสร็จแล้วกันนะทุกคนนะยำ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  แล้วหันคนที่เป็นแบบคล้ายๆฮันนี่นะเพลงเดโดอยู่นะทุกคน ทุกคนคือเมื่อกี้เสียงลำโพงแตกได้เลยนะแต่เราก็แค่อยากฟังเสียงตัวเองตอนตอนแบบลมโอ๊ย แย่มากเลยเราลืมกดหยุดโอเคแล้วเรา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 ขอโทษ ยูทูบเบอร์นะที่เราเผลอพูดแอป เดี๋ยวเราไปเซ็นเซอร์ก่อนแบบแบบโอเคทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะทำเสียงแบบนี้ทำไมเราแบบว่าแบบแบบทำเสียงเหมือนคนหรือเปล่าแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่าเราเราอยากทำเสียงมัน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 ยังไงไม่รู้ว่าเราอยากเราเราอยากพูดแบบนี้ เรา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 ปั่นอะไรไงเราบูทไม่อะทุกคนเราเออเอ้ยเราได้เราได้เป็ดตัวซีเคร็ตไว้พูดนักเลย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 เราจะได้มาอะไรก็ไม่ เรามาเล่นตัวผู้ชายแล้วทุกคนแล้วเราก็จะตั้งชื่อว่า Skibidi นะอันนี้ก็คือเราทั้งชื่อชื่ออยู่นานเลยนะทุกคนเออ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 ยำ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  หายใจไม่ ทันแล้ว นานมากเลยเร่งความเร็วดีกว่าแค่คนนี่ขนาดเร่งความเร็วคลิปแล้วเนี่ยมันแบบดูนานอยู่เลยอะทุกคนอันนี้คือเราจะแต่งเหมือนทางนั้นในสควิดเกมนะทุกคนอ่ะแล้วเราก็ถ่ายชุดจิ้มใส่นะทุกคนแล้วก็ใส่สีเขียวนะเออนะทุกคน ยินน้ำลายไม่ทันแล้วเราก็อยากรู้นะว่าชุดชุดชุดนั้นแบบคือชุดอะไรเราก็กดปลดล็อกนะทุกคนแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนตาเป็นตาตัวสุดน่ารักแล้วเราก็ไปดูอะไรเพิ่มเลยแล้วเราก็เข้าเกมนะทุกคนค่ะเราเข้าเกมอุ้ย มาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกินไอ้โฆษณาเนี่ยโอ๊ย แล้วเราก็เข้าเกมแล้วนะทุกคนแล้ว แล้วเราก็จะมาไปดูไอดีไอดีของเรานะทุกคนอันนี้เราคือไม่รู้เลยนะว่าเราจะทำอะไรในเกมซากุระค่ะแล้วเราก็จะเออไปดูไอดีเก่าของเราที่เราเคยสร้างกันนะทุกคนเออเออเออบินทำไม เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปหาไอดีกันนะทุกคนแล้วเราก็จะตัดภาพนะทุกคนเบลอเบลอโอเคเราหาไอดีได้แล้วนะทุกคนเออเออยำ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  โอเคนี้เราเข้ากันใหม่นะทุกคนเออเราหาไอดีได้เลยโอเคแล้วเราก็จะไปดูกันให้เป็นไอดีที่ดังมากๆแบบนี้หลายช่องเอาไป แบบบอกไอดีต่อกันนะแล้วมันอันอันแกกันเยอะมากเลยนะทุกคนมีหลายช่องเอาไปไอดีของเราไปรีวิวเยอะมากเลยนะทุกคน โอเคไอดีนี้เลยให้ดูสิบวิหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยไปสิ อืม อันนี้มัน connecting ไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้สมัครซากุระนะ รอมันแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วเราก็จะตัดภาพไปเราจำได้ โอเคทุกคนเราได้แล้วแก้ไขโฮมแก้ไขโฮมเกอร์ก็ดาวเลยเลยนะทุกคน อันนี้เราได้แล้วอุ้ยสวยไหมนี่เราว่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นนะทุกคน มีหลายคนทำแบบนี้เยอะมาก อะไรอ๋อเราจะทำให้ประตูลงรถปิดนะทุกคนแล้วมันก็เปิดได้แบบนี้เจ๋งเปล่า เนี่ยเราก็รั้วบ้านเปิดได้ตามปกติเลยนะคุณ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำสามารถกระโดดน้ำได้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เราเอารั้วมาทำนะไอ้เส้นๆนะเนี่ย แล้วเราก็จะไปดูในบ้านกันนะทุกคนก็จะมีแมวน้อยสุดน่ารักอยู่ในกรงค่ะแล้วอันนี้ก็เราก็จะมีอาหารมาให้คนกินคนที่มาเยี่ยมบ้านเรากินนะทุกคน แล้วก็มีเปเด็ก ไว้ทำไม ไม่อันนี้อะไรอ่ะโอ้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นรูปหัวใจแล้วเราก็จะมีนะเอ่อ สระว่ายน้ำนะทุกคนสระว่ายน้ำมิดหัวแล้วมั้ง สระว่ายน้ำอันนี้คือเราไม่ค่อยชอบอ่ะมันมิดหัว ดูดิ หลายคนมองว่าสวยแต่เราคิดว่าไม่อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งจิบไวน์กันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะ อะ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  อันนี้คือเราก็ไม่รู้อะ ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราว่าเรากำลังจะกดเจ็ตแพ็กนั่นไง มันก็จะมีช่องตรงนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ แล้วก็จะมีชั้นสองด้วยนะทุกคน แล้วเราก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็นชั้นสองธรรมดามาก เราไม่ได้ตกแต่งอะไรที่สวยกว่านี้เพิ่มเลยนะทุกคน เราก็แค่ใส่ของเพิ่มธรรมดาธรรมดา เออเราไม่รู้จะจะจะทำอะไรต่อ นะ แล้วก็ไปหา ไอ ดี มาเพิ่ม อันนี้คือ ไอ ดี บ้านนะทุกคน อันนี้คือเป็นอีกวันหนึ่งเพราะว่าพี่แตงกวาเขาไลฟ์แล้วเราก็อยากเล่นด้วยนะทุกคน เราก็เลย ปิดคลิปแล้วเราก็ไปเล่นเกมกับพี่แตงกวา แล้วก็มาหา ไอ ดี มาอีกคือเช้าวันนี้ที่เราลงคลิปนั่นแหละทุกคน ไอ ดี อันนี้เป็น ไอ ดี แรกๆที่แบบเป็นบ้านที่เราตั้งใจทำ อันนี้เราก็กดเรียบร้อยเลย ไอ้บ้านนี้ไม่ไม่บ้านไม่ไม่บ้านมินิมอล อันนี้ล่ะ อันนี้บางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะทุกคน อืม บางคนบางคนหรืออาจจะไม่เคยอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นนั่งได้นะคนนั่งทำไม อันนี้คือเราถ่ายแบบรีบมากๆ คือเราไม่รู้ว่าจะรีบทำไม ในเมื่อเราก็ไม่ต้องรีบก็ได้อะ แต่ว่าเราอยากรีบอะ เพราะเราอยากไปเล่นเกมต่ออะ เราอยากไปเล่นโรบูท ต่อแล้ว เราก็เลย อาจจะรีบนิดหน่อย โอเค แล้วเราก็ ยำยำยำมุมกล้องดูยากมาก เอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย โคตรแคบเลย ก็ไม่มีอะไรแล้วไปต่อไปอันต่อไปที่ของเรา อันต่อไปเป็นของที่แบบพี่เก่งเกมซีรีส์ทีวีเคยเอาของเราไปรีวิวเพราะเราส่งให้ไปรีวิวบ้านหลังนี้บ้านหลังที่เราอยู่ในเกมอ่ะพี่เก่งเขาก็เลยเขาก็เคยเข้านะพอเราให้เขาลองเข้าไปดูให้หน่อย อ่ะแล้วอันนี้ก็คือ ใครใครใครรู้จักพี่เก่งบ้างเอ้ยใครทำใครทำพี่เก่งใครทำพี่เก่งตอนใช้ช่องเกมซิตี้ทีวีบ้าง เราคนนึงเลย แล้วอันนี้ก็ อืม อันนี้เราคิดว่าสวยที่สุดเลยนะทุกคน เอออันนี้เป็นบ้านที่เราคิดว่าสวยที่สุด แล้วก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เราทำก่อนที่เราจะเลิกเล่นซากุระไปนะทุกคน นิ่งจัง สวยที่สุดในโลกใบนี้แล้วมั้ง <laughs> โอ้ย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  อันนี้เราก็ต้องตั้งใจทำโซฟาเหมือนกันนะทุกคน แล้วอันนี้ก็จะเป็น ชั้นลอยนะทุกคนมีชั้นลอยละเอียงลงมาดูตรงข้างล่างได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะ ซิงค์ก็ทำเองทุกอย่างแทบตรงนี้แทบทำเองหมดเลยอันนี้เราใส่ของกินไว้เต็มตู้เย็นเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าเราชอบส่งให้พี่วิ่งกินรีวิวแล้วพี่วิ่งกินก็บอกว่าชอบของกินนะทุกคนและอันนี้ก็บอกว่าอะไรนะ อันนี้เราก็แอบขึ้นยากนะทุกคน แล้วนี้ก็จะเป็นชั้นสองเป็นห้องนอนเป็นชั้นนอน อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมห้องขี้ อันนี้เป็นเอ่อ เตียงสองชั้นนะทุกคน แล้วอันนี้ก็เป็นกระเป๋าตู้เสื้อผ้าเปิดแล้วว่างเปล่าไม่มีอะไรอ่ะ เราก็เลยปิดและอันนี้ก็เป็นแอร์ที่แบบ มันเย็นแค่ตรงนี้มันไม่เย็นทั้งห้องนะทุกคน เพราะว่ามัน บลาบลาบลาแล้วเราไม่รู้ว่าตอนเราสร้างเราก็แบบ ก็แบบอยู่ปสองปสามเอง อืมอืมเราก็เลยอาจจะไม่รู้อะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ห้องส้วม โคตรแคบเลย อันนี้ก็แบบ ยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็เป็นรถแถมให้หนึ่งคัน แล้วข้างนอกก็ปกติเลย ไม่มีอะไรมาก นะทุกคน มันก็ช่วยอยู่นิดนึงนะบ้านหลังเนี้ย <laughs> โอเค แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร อุ๊ย ไม่ใช่ดิ เราจะไปดูบ้านคนต่างชาติกันบ้างนะทุกคน ว่าเขาเอ่อ สร้างอะไรไปบ้างแล้วเราก็จะปิดตาแล้วทุกคน เราได้บ้านอันไหน นะทุกคน แล้วเราก็จะกดเข้าไปดูนะ อ่ะเราได้บ้านคนนี้เจ็ดแปดหนึ่งของบาบาบาอะไรไม่รู้ว่าแต่เราได้บ้านของคนนั้นนั่นแหละ เราก็จะใส่ไอดีเข้าไปเลย เราได้บ้านของคนนี้เลยนะทุกคนซิงเกิลอะไรสักอย่าง single house อาร่าอินโดนีเซียอะไรอะเราอ่านไม่ออกอะอาร่าอินโดนีเซียคืออะไรอะ อ่านทุกอย่างออกหมดยกเว้นอาร่าอินโดนีเซีย single house อันนี้คือเขาสวยสวยมากสวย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 ที่สุดในโลกใบนี้ สวยกว่าเราแล้ว อืม อุ้ยมีชามข้าวหมาด้วยนะ อันนี้เตียงเขาก็ทำเขาตั้งใจมากเลยอย่างเราอยากสร้างสวยแบบเขาบ้างนะทุกคน เขาแบบประดิษฐ์ได้ดีมากๆเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยแค่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน โอเคแล้ว แล้วก็จะมีโรงจอดรถ ขนาดโรงจอดรถยังสวย แล้วเราก็จะบอกเลยนะว่าทุกทุกคนใครอยากให้เราแบบไปบ้านคนไหนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปให้นะทุกคนแค่ทุกคนส่งไอดีมาแต่เราไม่รู้นะว่า เออ จะมีคนส่งมาไหมนะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรถ้าไม่ส่งก็ไม่เป็นไร เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปนี้จะดังไหมอะทุกคน แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงสิบห้านาที เอ้ย เหลือสิบสามนาทีเพราะเราเร่งความเร็ว อะอะอะ โอเค